สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มา นี่ครับ มาเฮ็ดห้องเข็มนะครับ นี่ครับ จำลองครับ นี่เด้อครับ บ้านๆ ครับ ห้องเข็มครับ นี่เด้อครับ เดี๋ยวครับ นะครับ มุดเข้านะครับ นี่นะครับ ครับ ยิงครับ ครับ ครับ เมื่อกี้มือไปถืกนะครับ นะครับ เบิ่งนะครับ นะครับ เฮ็ดเผื่อไว้ก่อนนะครับ ค่อยตัดครับ
เขาเข้าไปแล้ว เขาเข้าเมื่อไหร่พ่อยังไม่รู้
นี่ครับ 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 กรรไกรมาล็อกนี่นะครับ เด้อครับ ห้องเข็มบ้านๆ นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตอนยิงครับ เบิ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ บ้านๆ ครับ สิถอดให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ เอานี่ล็อกไว้ก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวนะครับ ขอใช้สลักแป๊บนึงครับ นี่นะครับ ลักษณะก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ครับ ครับ เบิ่งข้างในก็ได้นะครับ ว่ามีหยังแหน่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ลักษณะครับ ข้างในก็เป็นรูนะครับ นี่นะครับ เจาะรูนี่ รูน้อยๆ ทะลุกันเลยนะครับ นี่ครับ นะครับ สปริงปากกาครับ อันนี้ครับ นี่ก็ลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ มันมีอยู่แค่นี้เองนะครับ คลิปนี้มีหยังหลายนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ